ทุกวันนี้เกษตรกรทราบดีอยู่แล้วว่า พืชจะโตได้มีหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์พืช น้ำ ดิน ปุ๋ย สภาพแวดล้อม การจัดการศัตรูพืช หากมีปัญหากับเพียงหนึ่งปัจจัย จะส่งผลให้พืชเครียด จึงตามมาด้วยเกรดของพืชลดลง ทำให้ผลผลิตลดลง ลูกร่วง ดอกหล่น ผลแตก ใบแห้ง ใบเหลือง ใบงอ ใบหงิก ใบไหม้ ขั้วไม่เหนียว ไม่มัน ไม่หวาน ผลผลิตไม่สวย ไม่งาม ไม่มาต้องตามฤดูกาล ทั้งหมดนี้เกิดจากความเครียดของพืช เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขจึงไม่ใช่การเพิ่มอาหารให้พืช แต่คือการเพิ่มความสุขพืช ไนโตฟิน อาหารเสริมเพิ่มความสุขพืช พืชอารมณ์ดี ผลผลิตก็งอกงาม ด้วยไนโตฟินอลและกรดอะมิโนจำเป็น ช่วยให้สารอาหารสำคัญ เคลื่อนย้ายเข้าสู่เซลล์พืชได้อย่างรวดเร็ว จึงทำให้พืชตอบสนองได้ดี และเห็นผลชัดเจน คุณสมบัติช่วยให้พืชสร้างพลังงานได้เร็วที่สุด และได้พลังงานจำนวนมาก ซึ่งเพียงพอในภาวะที่พืชขาดพลังงานช่วยผลิตฮอร์โมนแห่งความสุขให้แก่พืช ลดอาการเครียดของพืช ซึ่งพืชผลิตได้เองอยู่แล้ว ส่งผลให้ราก ลำต้น ใบ ยอด ผล เจริญเติบโต เต็มพันธุกรรม กระตุ้นเอนไซม์ของพืช ให้ยับยั้งกระบวนการที่โปรตีนถูกบีบรัด อันเนื่องมาจากสภาวะพืชเครียดจากสภาพอากาศ ฟ้าปิด หรือภายหลังการตัดแต่งกิ่ง การถูกทำลายจากศัตรูพืช หรือจากสารเคมีทำให้ผนังเซลล์ของพืชมีความแข็งแรงทนทานต่อศัตรูพืช สปอร์เชื้อราชนิดต่างๆ ยังช่วยเคลื่อนย้ายธาตุอาหารไปยังส่วนต่างๆของพืชได้ดี พืชอารมณ์ดี ผลผลิตก็งอกงาม เกษตรกรก็ยิ้มได้ ไนโตฟิน สารอาหารเพิ่มความสุขพืช พืชมีความสุข ผลผลิตก็งอกงาม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นักธุรกิจยูนิคอร์น